bm and Porsche บัมบัมบัมปิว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 
โอ้โหนี่วันนี้น้องสองคนมาเล่น Godzilla กันแล้วครับ ว้าว แล้วข้างหลังเป็น Godzilla อะไรครับ
ชิน Godzilla
ชิน Godzilla แล้ววันนี้พวกเรามาเล่น Godzilla เพื่อที่จะมาทำอะไรกันครับ
รีวิว Godzilla
ว้าว วันนี้เราจะมารีวิว Godzilla หืม นี่ใช่ Godzilla เหรอครับหมอมะคองไม่ใช่เหรอ อ่า นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว Godzilla Ultima ว้าว นี่เป็น Godzilla Ultima จาก Godzilla Singular Point โอ้โห ดูบอเช่เอา Godzilla นี้ไปตั้งข้างบนแล้วครับ นี่เป็นกล่องสีน้ำตาลนะ เนี่ยบาร์ pre-order มาเลยครับ นี่เป็นจากค่ายบันไดนะ เอช เอส Monster Art นะครับ โอ้โห แล้วกล่องนี้เป็นกล่องสีน้ำตาลเลย ยังไม่เห็นรูปอะไรนะ น่าจะอยู่ด้านในนะครับ กล่องในนะ ว้าว นี่มีเห็นแค่โลโก้ เอช เอส Monster Art นะครับ แล้วก็บันได
Godzilla
อ่า นี่ นี่นะครับ Godzilla Ultima โอเค เดี๋ยวเรามาแกะเปิดกล่องกันดูเลยครับ ว่ากล่องข้างในจะเป็นยังไง
ไปกันเลย
นี่เราให้เมคา Godzilla ปล่อยลำแสงเพื่อเปิดกล่องของ Godzilla Ultima โอ้โหเขายิงลำแสงเปิดกล่องกันเลยทีเดียว เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เปิดกล่องกันเลย โอ้กลับหัว <laughs> โอ้โห กล่องมาเป็นสีแดงเลยอ่ะ นี่ เอช เอส Monster Art นะครับ Godzilla Ultima โอ้โห กล่องแบบ
สวยมาก
อ่าดูสวยนะ แต่เรายังไม่เห็นหน้านะ แกะออกมาเลยครับ แกะออกมาเลย
มาเลย
ปอเช่เป็นไรครับ ยังยัง โอ้โอ้โห
สวยมาก
กล่องสวยมาก กล่องแบบดูแบบดุดันมากเลยครับ เป็นสีแดง ว้าว นี่
โอ้
ดูหน้าอุ้ยดูฟันดูเขี้ยวเขาดิ
ว้า
นี่เป็นลิขสิทธิ์บันไดนะครับ ทามาชิมิชั่น นี่ เนี่ยครับ Godzilla Singular Point นะครับจาก
สวยมาก
อันนี้เป็น Godzilla จากอนิเมะของทาง Netflix นะครับ อ่า สามารถไปดูใน Netflix กันได้นั้น น่าจะมีอยู่ สิบสาม ตอนมั้งแต่ละ แต่เรายังไม่ดูนะ <laughs> เราได้โมเดลมารีวิวกันก่อนครับอันนี้ป้า pre-order มาพอดีจังหวะของมาก็เอามารีวิวก่อน นี่โอ้โหกล่องเท่มากเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นค่ายเดียวกับของนี่นะ Godzilla Kong แล้วก็เมค่านะครับ เป็นค่ายเดียวกัน เอช เอช Monster Art นะ อ่าเดี๋ยวดูรอบกล่องหน่อยครับ โอ้โห ดูดิ สวยมากครับ
ไหน
อ่า นี่เป็นอ๋อ นี่เป็นของข้างในที่เขาจะให้เรามานะ โอ้โห ดูเขาอ้าปากกว้างมาก นี่หลังสวยมากเลยครับ นี่แล้วก็มีหุ่นนี่ด้วยนะ หุ่นอันนี้ก็อยู่ในอนิเมะเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้หุ่นชื่อเจ็ตจากัวอ่าให้มาสองตัวเลย
อืม เจ็ดจากกู
นี่หางยาวมาก Godzilla ตัวนี้
เอาไปต่อก่อน
อืม ไหนขอดูอีกด้านหนึ่งหน่อยครับ อ๋ออันนี้เป็นชื่ออย่างเดียวแล้วนะ โอ้โห กล่องคือแบบอย่างกับเล่นมนต์ขลังอ่ะ
สวย
อ่า โอเค มาแกะกันเลยครับหมามะ อ่า มาแกะเลยครับ โอ้ นี่เห็นใบคู่มือแล้วครับ
มามา
โอ้โหกล่องใหญ่นะ ใหญ่กว่าตัวที่เราอันนี้รีวิวนี่นะ
เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
โอ้โห ยังมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แสงมันสะท้อน
หวายนี่ตัวอะไร
อ่า เนี่ยเจ็ตจากัวไง เขามีมาให้สองตัว
ตัวเล็กมาก
อ่า แต่เขาไม่ได้เป็นสีเหมือนในเอ็นไอในการ์ตูนนะ มันเป็นสีเรียบๆ น่าจะต้องไปทำสีกันเองหรือเปล่าไม่รู้ เพราะนี่เขามีหัวให้เปลี่ยนด้วย
ใช่
โอ้
ไปด้วยดิ
เนี่ยตรงนี้ก็มีหัว อ่า เดี๋ยวแกะออกมาดูเลยครับ จะได้ดูรู้เรื่องครับ แกะได้เลยป่ะ หรือว่ามีติดสกอตเทปอีก
อืม
โอ้
อุ้ย โอ้โห มีถุงห่ออีกหลายชั้นเหลือเกิน
ทหาร
ว้าว หุยดูดิ ผิวหนังเป็นชั้นๆเลยอะ
วิ่ง
มาแกะออกมาแกะออกมาเดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆ นี่เราได้เอาเจ้า Godzilla Ultima ออกมาจากกล่องแล้วครับ นี่โอ้โห สวยมาก ดูผิวหนังนี่ เป็นชั้นๆเลยนะ
ใช่
นี่แล้วที่สำคัญคืออะไรครับ
หางเขายาวมาก
หางยาวมาก โอ้โห นี่เลยเลยสามสิบเซนนะ เลยไม้บรรทัดหนึ่งนะ แล้วเนี่ยหางเขาแบบเป็นข้อๆนะ สามารถงอได้ทุกข้อเลยนะ นี่เดี๋ยวให้พี่เบมดัดอ๋อ
อืม
โอ้โห นี่จะเป็นวงกลมอยู่แล้วครับ ขึ้นมาได้อีกนะ
โอ้
ดูดิ
โอ้
อ่า นี่แล้วในกล่องเขามีอันนี้ให้ด้วยนะ มีหัวหนึ่งให้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีตัว เจ็ตจากัวสองตัวใช่ไหม เนี่ยนี่น่าจะเป็นฐานนะครับ อันเนี้ย นี่จะมีใบคู่มือ อ่า นี่เขาบอกให้เปลี่ยนหัวได้สองหัว นี่แล้วก็มีตัว เจ็ตจากัวให้เสียบกระถานเนี่ยเป็นเหมือนเอาไว้ให้เขายืนนะครับ
อืม
อ่า นี่เป็นใบคู่มือใบรับประกันอะไรพวกนี้แหละครับ โอเค เดี๋ยวเราลองแกะอันนี้ออกมาดูก่อน ระหว่างแกะเดี๋ยวนี่ป๊าป๊าขอมาดูรายละเอียดของเจ้า Godzilla ตัวนี้กันก่อน โอ้โห ดูดวงตาเขาเล็กมากเลยนะ
ใช่
นี่ ตาจิ๋วมาก มองยากมาก กล้องถ่ายยากเลย
ดูเขี้ยวกันเห็นเขี้ยวปะ
อ๋อดู เขี้ยวออกมานอกปากเลยนะ ของ Godzilla ตัวนี้ โอ้โห แล้วดูฟันดิ ฟันเป็นชั้นๆเลยอ่ะ
นี่อันนี้มองเห็นชัดเลย
โอ้ นี่นี่นี่ อีกหัวหนึ่ง โอ้โห เห็นหลอดลมเลย
ไหน
ดูฟันล่างอ่ะ ฟันล่างมีต้องกี่แถวเนี่ย สี่แถว หลอดลมสามรู <laughs> แล้วฟันบนก็มีอีกสองแถวนะ โอ้โห แล้วเขี้ยวด้านนอกอยู่นะครับ
นี่
อันนี้น่าจะเป็นตอนที่เขาอ้าปากปล่อยลำแสงอะปล่อยไอเนี้ย Atomic Breath อะใช่ไหมพี่เบม
อืม
อ๋อ นี่ Jet Jaguar ครับ
อืม
ตัวเล็ก
อ๋อ นี่แต่เขาไม่ได้ทำสีมานะ
ใช่
นี่แล้วก็มีอะไรเหมือนง้าว
เขี้ยว
อ่า อันนี้น่าจะเป็นของเหมือนมาจากตัวอะไรสักอย่างเนี่ย มีสองตัวนะ นู่นพอเช่ถือตัวหนึ่ง นี่เดี๋ยวขอดูรายละเอียดของ Godzilla ตัวนี้ก่อนครับ Ultima ดูครีบหลังเขาสวยมากเลยนะ เหมือนแบบใบไม้อะเนาะ
ใบไม้แล้วก็มีเส้นเลือด
อ่าแล้วก็มีแบบเนี่ยเหมือนเส้นเลือดขึ้นมาด้วยครับ โอ้โห นี่คือตอนที่เขาจะปล่อยพลังเนาะ เขาก็จะลำแสงเขาจะติดขึ้นมา
อือชาร์จ โอ้
คล้ายๆของปี สองพันสิบสี่ เลยเนาะ
อืม
เนี่ยคล้ายๆของตัวนี้นะ ที่เขาจะเร่งลำแสงขึ้นมาครับ เหมือนชาร์จพลังตืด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 แล้วก็อ้าปากปล่อย โอ้ นี่ผิวหนังเขาทำดีเหมือนเดิมนะ ของ เอส เอส Monster Art อะ นี่หัวขยับ นี่หัวเปลี่ยนได้ เดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนกัน อันนี้ขยับได้ไหมพี่เบม หมุนให้ดูหน่อยครับ น่าจะได้นะ
จับได้นิดนึง
อ่า หมุนมือได้ใช่ไหม
ใช่
นี่นี่ อ่า นี่ แต่เขาไม่มีมือให้เปลี่ยนนะอันเนี้ย
ใช่
โห แล้วดูนี่ครับ เล็บ เล็บคือดูแบบแข็งแรงมากเลยนะ
เล็บแบบแบบเหมือนไดโนเสาร์เลยอะ
เออ เหมือนไดโนเสาร์เลย เล็บใหญ่ เล็บยาว นี่แล้วก็อันนี้ด้วย มีเล็บที่น่องขาหลังโผล่มาด้วยอ่ะ
ใช่
โอ้โห อันนี้พิเศษมากเลยครับ อ่านี่
หน้าเขาดูน่ากลัวมาก
นี่เป็นชั้นๆ ไหนพี่เบมขยับขาให้ดูหน่อยครับ อ๋อ มันอ้าได้นะ โอ้อ้าได้อย่างนี้เลย
อ่าน
โอ้โห นี่ยืนแบบเตรียมพุ่งเลยนะ เข่าด้วยใช่ไหม เข่าก็ขยับ
นิดนึง
อ่า นี่ ข้อศอกแขน นี่ตรงนี้เคลื่อนได้หมดเลย โอ้ย นี่ ช่วงคอบิดได้
ช่วงคอบิดได้
อ่า โอ้ย โอ้โห เจ๋งมาก
ตัวนี้อ้าปากได้ด้วย
อืม อ้าปากได้แต่ไม่เยอะเท่าหัวนี้ไง
ใช่
อันนี้มันอ้าค้างไว้อยู่แล้ว
อ่า
อืม
ตัวนี้เล็กนิดเดียว
ใช่ ไหนเดี๋ยวให้พี่เบมลองเปลี่ยนหัวของตัวนี้ดูหน่อยครับ มาพี่เบมดึงหัวเลยครับ นี่เรามาดูวิธีการเปลี่ยนหัว
อืม
อู้ หลุดมาเป็นข้อเลยครับ <laughs> อ๋อ อันนี้มันเป็นแผงคอนะ
ใช่
อ๋อ อันนี้ก็ออกมาได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ นี่แล้วมันจะเป็นเดือยอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวใส่อันนี้กลับเข้าไป
อือฮะ
เดี๋ยวให้พี่เบมใส่หัวตัวไอตอนอ้าปาก
รูมันเล็ก
ใส่ได้ไหม นี่ข้างในข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าเป็นหลุมอย่างนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปกึกเลยนี่เราเปลี่ยนหัวใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตะกี้พี่เบมใส่ไม่ค่อยลงนะป๊าไปช่วยใส่ นี่แล้วดูอ้าปากครับ เนี่ยป๊าอ้าปากเห็นอย่างเงี้ยแล้วนึกถึงงูอ่ะ งูเวลาเขาอ้าปากกินตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่า
เขาจะอ้าแบบนี้เลยนะอ้าแบบ
แบบนี้ นี่
เขมือบอ่ะ โอ้ไหนเห็นหลอดลมไหมเห็นหลอดลมไหม ไม่เห็นนะนี่อันนี้คือตอนที่เขาใช้พลังปล่อยลำแสง Atomic Breath แล้วนะครับ และที่สำคัญ Godzilla Ultima ตัวนี้เขาปล่อยลำแสงแบบไหนพี่เบม
ลำแสงมันวงกลมวงกลม
อ่าเป็นเหมือนวงเขาเรียกอะไรดวงวงแหวนอ่าวงแหวนเขาสามารถปล่อยได้สองแบบนะวงแหวนแบบ วงแหวนแบบปล่อยลอยลงไปเพื่อกำจัดศัตรู
อืม
แล้วก็เป็นวงแหวนแบบหลายๆชั้นแล้วก็มีลำแสงตรงกลางพุ่งสอดกลางเข้าไปอีกทีหนึ่ง
คือแบบพอมีอะไรของหน้าแบบหายไปหมดเลยแบบตามชั้นเลย
อ่า อ่าคือแบบเรายังไม่เคยเห็นลำแสงแบบนี้กันนะที่เป็นแบบวงแหวนแล้วก็มีลำแสงพุ่งตรงเป็นเลเซอร์นะครับ คือเท่มากเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อนี่นี่แล้วพอเราถอดหัวอันนี้ออกมานะเรามาจับอ้าปากนี่ก็อ้าได้กว้างเหมือนกันนะครับ นี่เราจะเห็นนี่ฟัน สี่ชั้นหูด้านล่าง
เยอะมาก
ด้านบนสองชั้นครับฟันกรามเยอะมากนี่แล้วก็มีเขี้ยว
เขี้ยว
นี่ตัวนี้เขาเท่นะเขามีตรงเนี้ยเนาะที่หัวเนี่ยตัวนี้ก็หัวนี้ก็มีนะ
ใช่ มีเขี้ยวหนึ่งสองสามสี่
เยอะครับนับไม่หมด ถ้าเขี้ยวหลักก็คือสี่อันแล้วก็ฟันนี่คือเยอะมาก
ผัดร้อนขึ้นเหรอ
อ่ามาเดี๋ยวเราเอา Godzilla พวกนี้มาเปรียบเทียบใกล้ๆกันดูครับ นี่เราเอา Godzilla ออกมาเทียบกันหมดแล้วนะครับของ เอช เอช Monster Art นะแล้วก็มีคองแถมมาด้วยนะครับ นี่ เจ็ดจากัวนี่มีตัวใหญ่กับตัวจิ๋วครับเราใส่ฐานยืนเรียบร้อยแล้วนะ
ตัวจิ๋ว จิ๋วจิ๋วมากอ่ะ
อ่าแล้วนี่เป็นหัวหัวหนึ่งหัวตอนแรกที่เขาใส่มาให้เราก่อนนะ อ่าให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง นี่ นี่แล้วเทียบขนาดครับโอ้โหปอเช่เป็นไรอ่ะ <laughs> ปอเช่เป็นตลกอะไรอยู่ นี่พอเรามาเทียบขนาดนะ ตัว Ultima ดูขนาดแบบใหญ่กว่าของ Legendary เยอะเลยอ่ะ
ใช่
นี่สวยกว่าด้วย นี่ให้ดูอย่างเงี้ยสวยกว่าด้วยนะ
สวยก็ด้วย
อ่าดูดิ นี่แล้วก็คองครับนี่แล้วก็เมคา
อันนี้เสือเป็นบนจม
นี่เมคาครับ
ว่าดูหางดีหางแบบต่างกันมากอ่ะ
อ่า หางยาวสุดแล้วนะของตัว Ultima เนี่ย หางยาวประมาณสี่สิบกว่าเซนได้เลยอะ ยาวกว่าไม้บรรทัดหนึ่งแน่นอน เราไม่ได้ออกมาวัดนะจริงๆหางแกะได้ด้วยนะ
เหรอ
ใช่หางถอดได้ครับคล้ายๆหัวเลยเหมือนข้อต่อกับหัว
อันนี้ก็ถอดได้
จะแกะดูไหม
นะ
มาเดี๋ยวเราลองแกะให้ดูแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเรามาวัดเลยดีกว่าว่าได้กี่เซน นี่ตะกี้ป๊าป๊าไปแกะหางมาให้แล้วครับมันแข็งนิดนึงพี่เบมแกะไม่ได้นะ นี่ดูข้อหาง อ่านี่ความยาวครับโอเคเดี๋ยว เรามาวัดกันดูเลยนี่เดี๋ยวให้หมามาวัด
อ่ะ เชะวาง
นี่อ่าตลับเมตรมาวัดเลยครับ ไม้บรรทัดไม่น่าพอ
เท่าไหร่สิบเก้านิ้ว
วางวางวางคู่ขนานไปเลยครับอ่าจะได้เห็นพอใช้เอามือออกก่อนครับ
โอเค เห็นไหมคะ
สี่เก้าสิบเก้า
ถ้าถ้ามองฝั่งนี้จะกลับหัวนิดนึงนะ
อ๋อ
<laughs> กล้องกลับหัว
อ่า
อ่าล็อกไว้เลยล็อกไว้เลยล็อกเผื่อเผื่อไว้
โอ้ยเอ้ย เอ้ย
นี่วัดเลยวัดจากปลายหางเลยครับ
เห็นไหมคะ
เท่าไหร่
เห็นไหมสิบเก้านิ้วสี่สิบเก้านิ้ว
ประมาณเกือบสี่สิบเก้าเซนน่ะ
เกือบสี่สิบเก้าเซนใช่
โอ้โห
เห็นไหม
ยาวมาก นี่แค่ส่วนหางนะ
ใช่
ว้าว อันนี้วันนี้เราก็ได้รีวิวเจ้า Godzilla Ultima จาก Godzilla Singular Point เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่านี่ถือว่าเป็น Godzilla ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สี่แล้วกันเนาะถ้านับคองไปด้วยใช่ไหมครับอันนี้เป็นของค่าย เอส เอส Monster Art ทั้งหมดเลยนะครับที่เราได้มารีวิว อ่าเดี๋ยววันนี้พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ก็อย่าลืมติดตามนะว่าเราจะมีเอา
ครับ
Godzilla หรือไดโนเสาร์อะไรมารีวิวให้ได้ดูกันอีกนะครับ
ค่ะ
อ่ายังไงขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง bm and Porsche ด้วยนะคะไปลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย